สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูพิมพ์พรทองปน ในรายวิชาการงานอาชีพค่ะ วันนี้เรามาเรียนความรู้เพิ่มเติม ในเรื่องการประกอบอาหารค่ะเด็กๆ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถเรียนรู้การประกอบอาหารด้วยวิธีต่างๆค่ะ ความหมายของการประกอบอาหาร การประกอบอาหารเป็นการทำอาหารให้สุกด้วยวิธีต่างๆ เช่น ต้ม นึ่ง ผัด ทอด อบ ตุ๋น พยางค์ใหญ่ รวมถึงการปรุงอาหารให้มีรสชาติ กลิ่น สี ลักษณะต่างๆ เพื่อนำมารับประทาน ประโยชน์ของการประกอบอาหารมีดังนี้ 1. ทำให้สุกสะอาด ปราศจากเชื้อโรค 2. สงวนคุณค่าทางโภชนาการของอาหาร 3. ทำให้อาหารย่อยง่ายขึ้น 4. ทำให้สะอาด มีรสชาติ และกลิ่นดีขึ้น 5. ป้องกันการเน่าเสีย วิธีการประกอบอาหารมีวิธีดังนี้ค่ะ การลวกค่ะเด็กๆ ตัวอย่างที่คุณครูนำให้เด็กดู เป็นการลวกผักค่ะเด็กๆ การต้มค่ะ นี่เป็นตัวอย่างการต้มข้าวโพดนะคะ การนึ่งค่ะเด็กๆ เป็นการนึ่งซาลาเปาค่ะ การตุ๋นไข่ตุ๋นนั่นเองค่ะ เด็กๆคงได้รับประทานกันไปบ้างแล้วนะคะ การผัดค่ะ นี่เป็นตัวอย่างเมนูอาหารผัดไทยค่ะเด็กๆ การทอดค่ะ ไก่ทอดนั่นเอง น่องไก่ทอดเด็กๆชอบรับประทานกันใช่ไหมคะ การย่างค่ะเด็กๆ นี่เป็นตัวอย่างไก่ย่างนั่นเองค่ะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าวิธีต่างๆนี้เป็นวิธีการประกอบอาหารนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กรรมวิธีต่างๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีประกอบอาหารวิธีแรกกันเลยนะคะ คือการลวกค่ะ เป็นการทำอาหารให้สุกเร็ว หรือทำให้หมดกลิ่นที่ไม่ต้องการ การลวกเส้นหมี่ค่ะเด็กๆ การลวกผักค่ะ การลวกไข่ หรือเรียกอีกอย่างว่าไข่ลวกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้อีกวิธีหนึ่งกันเลยค่ะ ต่อมาเป็นวิธีการต้มค่ะเด็กๆ การต้มเป็นการทำอาหารให้สุก โดยนำอาหารใส่หม้อพร้อมกับน้ำแล้วตั้งไฟให้เดือดค่ะ อย่างเช่นเมนูต้มยำค่ะ นี่เป็นต้มยำหมูค่ะเด็กๆ ต้มจืดเต้าหู้ค่ะ หรือเมนูต้มข้าวโพดนั่นเองค่ะ เมนูอาหารการต้มนี้ โดยส่วนมากแล้วก็จะทำกันได้ง่าย มีทั้งแบบต้มพร้อมกับน้ำ แล้วไปตั้งไฟให้เดือด หรือเป็นการต้ม หรือเรียกว่าเป็นเมนูอาหารพวกต้มยำ ต้มจืด หรือน้ำซุป ก็เป็นกระบวนการประกอบอาหาร วิธีการต้มเหมือนกันค่ะเด็กๆ มาอีกหนึ่งวิธีนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการประกอบอาหารเช่นกันคือการนึ่งค่ะ เป็นการทำอาหารให้สุก โดยวางอาหารบนชั้นวางของลังถึงเหนือหม้อที่มีน้ำเดือด แล้วปิดฝาครอบไม่ให้ไอน้ำออกค่ะ เพราะการนึ่งนี้เป็นการทำอาหารให้สุก โดยใช้ไอความร้อนค่ะเด็กๆ เช่น ปลาหมึกนึ่งนะคะ อย่างตัวอย่างนะคะเด็กๆ อันนี้เป็นภาชนะใช้นึ่งลังถึงนั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นภาชนะไหมคะ บางบ้านที่บ้านในครัวของคุณแม่อาจจะมีภาชนะแบบนี้นะคะ เรียกว่าลังถึงนั่นเองค่ะ ไว้สำหรับนึ่งนะคะเด็กๆ อีกเมนูหนึ่งนะคะ ปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะเด็กๆ ค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆคงได้รับประทานกรรมวิธีของการนึ่ง จะเห็นได้ว่าปลานึ่ง หรือข้าวเหนียวนึ่ง ใช่ไหมคะ ห่อหมกนึ่ง ซาลาเปานึ่ง นี่คือกระบวนการวิธีการประกอบอาหารการนึ่ง โดยจะใช้ความร้อนจากไอความร้อนที่น้ำเดือดนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันอีกวิธีหนึ่งกันเลยค่ะ ต่อมาเป็นการตุ๋นค่ะเด็กๆ การตุ๋นเป็นการทำอาหารให้สุกจนเปื่อยนุ่มค่ะ เคยรับประทานหมูตุ๋นไก่ตุ๋นกันบ้างไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะเด็กๆ ตัวอย่างเมนูนี้ กระดูกอ่อนหมูตุ๋นค่ะเด็กๆ ไก่ตุ๋นยาจีนค่ะ และเมนูนี้เด็กๆคงรับประทานกันบ่อยแล้ว ไข่ตุ๋นนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เมนูที่คุณครูนำมายกตัวอย่างให้เด็กๆดู การตุ๋นเนี้ยเด็กๆคงจะได้รับประทานกันไปบ้างแล้ว ที่บ่อยที่สุดน่าจะเป็นไข่ตุ๋นนะคะ เพราะเด็กๆชอบรับประทาน ตอนเด็กๆคุณแม่ก็คงจะทำไข่ตุ๋นให้เด็กๆกันรับประทานนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้อีกวิธีหนึ่งกันเลยค่ะ ต่อมามาเรียนรู้กันอีกวิธีหนึ่งนะคะ คือการย่างค่ะ การย่างเป็นการทำอาหารสดสุก โดยวางบนตะแกรงเหนือไฟอ่อนๆ จนสุกทั้งข้างนอกและข้างใน เดี๋ยวไปดูตัวอย่างอาหารกันนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างบาร์บีคิวหมูค่ะเด็กๆ อันนี้เป็นตัวอย่างหมูย่างนั่นเองค่ะ เอ๊ะ อันนี้เด็กๆคงรับประทานกันบ่อยนะคะ ไก่ย่างนั่นเองค่ะ เด็กๆคงจะได้รับประทานเมนูการย่างกันบ้างแล้ว บางคนอาจจะชอบด้วยซ้ำไปนะคะ การย่างนี้เป็นการทำอาหารให้สุก โดยนำอาหารสดปลาเนื้อหมู หรือจะเป็นกุ้ง เป็นไก่ ปลาหมึก โดยเราจะวางไว้บนตะแกรงเหนือไฟนะคะ ไฟอ่อนๆ เมื่อวัตถุดิบเราสุกทั้งข้างนอกข้างใน ก็ถือว่าเป็นการประกอบอาหารอีกวิธีหนึ่งเช่นกันค่ะ บางบ้านอาจจะทำเมนูนี้รับประทานกันบ่อยนะคะ การย่าง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจและรู้กรรมวิธีการประกอบอาหารกันไปบ้างแล้วนะคะ มีอีกหนึ่งวิธีค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันอีกเพิ่มเติมมาเลยค่ะ อันนี้เป็นวิธีการผัดค่ะ การผัดเป็นการทำอาหารชนิดเดียว หรือหลายชนิดสุกรวมกัน เป็นอาหารชนิดเดียวกันและรสชาติอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ เมนูผัดนี้เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ผัดไทยกุ้งสดค่ะเด็กๆ ข้าวผัดกุ้งนั่นเองค่ะ หลายๆคนคงชอบรับประทานเมนูนี้นะคะ ต่อมาผัดคะน้าหมูกรอบค่ะ เมนูการผัดนี้เป็นการประกอบอาหาร แต่ละบ้านคงจะรับประทานกันบ่อยนะคะ ข้าวผัด หรือผัดผัก ผัดผักบุ้ง ที่คุณครูอาจจะไม่ได้เอาตัวอย่างมาให้เด็กๆดู การผัดเป็นเมนูการประกอบอาหารที่ ผัดอาจจะใช้อาหารชนิดเดียวกันหรือหลายชนิด ให้สุกรวมกัน แต่การผัดนี้เทคนิคคือ จะไม่ใช้น้ำมันเยอะนะคะ จะใช้น้ำมันน้อย เรียกว่าเป็นการผัดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมีอีกวิธีหนึ่งที่เด็กๆต้องเรียนรู้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ วิธีนี้คือการทอดนั่นเองค่ะ การทอดเป็นการทำอาหารให้สุกด้วยน้ำมันค่ะ เด็กๆจะเห็นได้ไหมคะว่า การผัดกับการทอดใช้น้ำมันเหมือนกัน แต่ แตกต่างกันตรงที่การทอดจะใช้น้ำมันเยอะกว่าการผัดนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่เด็กๆชอบรับประทานกันค่ะ เฟรนช์ฟรายทอดค่ะเด็กๆ ปลาทอดนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งเมนูนะคะ ไก่ทอดค่ะ เมนูที่คุณครูยกตัวอย่างหลายๆคนเป็นอาหารโปรดเลยใช่ไหมคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นกรรมวิธี ในการประกอบอาหารที่คุณครูได้อธิบายมาแล้ว ล้วนแล้วแต่เป็นวิธีของการประกอบอาหารนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้วิธีการประกอบอาหารแล้ว เดี๋ยวเราไปสรุปเนื้อหากันเลยนะคะ การประกอบอาหาร การประกอบอาหาร ทั้งอาหารคาวและอาหารหวานให้อร่อย น่ารับประทาน มีประโยชน์และปลอดภัยนั้น ต้องผ่านกระบวนการเตรียม ประกอบ จัดตกแต่งอาหารที่สะอาดและถูกวิธี เป็นการปรุงอาหารดิบให้สุก ด้วยวิธีการต่างๆ ทำให้อาหารมีสี รสชาติและกลิ่นของอาหารที่น่ารับประทาน โดยคำนึงถึงคุณค่าทางอาหารเป็นสำคัญค่ะ เพราะฉะนั้นการประกอบอาหารก็หมายถึงการทำอาหารให้สุกสะอาด มีรสชาติ รับประทานแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมีภาระงานให้เด็กๆได้ทำด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆคะ ตัวอย่างใบงานค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆวาดภาพเมนูอาหารที่ตัวเองชอบนะคะมา1เมนู พร้อมตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆชอบเมนูการทอดปิ้งนึ่งย่างหรือต้มยำ หรือการลวก ให้เด็กๆเลือกมา1เมนู วาดลงไปในกรอบสี่เหลี่ยม แล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ ใบงานนะคะ ขอย้ำนะคะ ใบงาน ไม่จำเป็นต้องปริ้นออกมาเป็นรูปแบบตามคุณครูนะคะ เด็กๆสามารถเขียนเองได้ค่ะ อาจจะเขียนใส่สมุดบันทึกความคิด หรือทำใส่กระดาษ A4 นั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพเมนูอาหาร ตกแต่งให้สวยงามนะคะ งานชิ้นนี้คุณครูให้คะแนนนะคะเด็กๆ เด็กๆตั้งใจทำกันด้วยนะคะ ภาระงานของเราก็คือให้วาดภาพเมนูอาหาร 1 เมนู แล้วตกแต่งระบายสีให้สวยงาม ทำใส่กระดาษ A4 หรือสมุดบันทึกความคิดก็ได้นะคะ ตั้งใจทำนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีเนื้อหาสาระเพิ่มเติมในเรื่องของการประกอบอาหารให้เด็กๆได้เรียนรู้กันเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆ